ดูครับผม
ป้องขึ้นอยู่
ปลากัดแล้วคุดไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับลองลองดูครับมาลุ้นกัน ไม่ปลาก็กระสอบแล้ววะ
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้นานแล้วตายแล้วแบบเนี้ยมันล็อกอยู่นั่นแหละ ล็อกแล้ว
น่าจะเป็นรูอ่ะ จริงๆน่าเป็นรูเป็นหลุมนะ
เป็นหลุมมันนินนะ
เฮ้ยมันอยู่ไม่ได้ มุด
เพราะว่ามันไม่มีสวะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าไอ้นี่หรอก
มุดเข้ากอหญ้าพอดีไง
บ่มีหยา แต่ขี้เล่นนั่นแหละเล่นก็เป็นเพียงแอวคุณบ่
เออไปคลากกระชากเรื่อยๆให้มันเจ็บปากไป
จัดเลย
เชือกมันน้อยเชือกมันน้อยกว่าตัวนั้นอีกตัวนั้นมันเชือกที่สองอันนี้มัน
ฮะ นะ
ไม่กล้าเล่นเลย
ฟองขึ้นแล้วฟองขึ้นแล้ว ฟองอากาศขึ้นแล้ว
ไอ้ที่ตักมาหน่อยสมปอง ที่ตักอะที่ตักอยู่นู่นน่ะ ที่ตักมาให้เขาหน่อย สายเล็กสายเล็กเอาที่ตักมาให้เขาหน่อย
ย่อนอย่าย่อนดิ
มันตายแล้ว
จับเวลาครับ
ถ่ายวิดีโออยู่ครับผม ตอนนี้ประมาณสิบกว่านาทีแล้ว
ให้เขาหน่อยเขาขึ้นมาน่ะ สายมันเล็กสายมันเล็กมันยกไม่ได้
เอาเรือมาทางให้แน่ติ
เอาเรือมาทาง
ติ
<laughs>
เอาเรือมาทางให้แน่นะ
ล็อกรถเด้อ
ได้
เอาหน้าตักมาไว้มันตัว
เป็นยังไงดาวมันตึงเลยวะ
ถึงเลย ถึงเลย
เนี่ยมันมานี่แล้วนะ
นี่นี่มันปูนมันหลุดมัน
อ๋ออ๋อ
ผมไม่กล้าปิดแรง ปิดปูนไม่กล้าปิดปูนนั่น จะให้นั่งไห้ทาอยู่วะ
<laughs>
มันจะมันจะเป็นชั่วโมงตีเป็นลักษณะนี้
บ่ดอกปลาธรรมดาปลาปลาคอมันบ่น่าจะโดนน่ะ แป๊บเดียวมันก็ขึ้นจิบแป๊บเดียวมันก็ขึ้นจิบเด้ธรรมดาวะ
นี่ก็ธรรมดาแล้วมันตัว
คันบางทีปอดมันก็ต้องใหญ่เติบอะ ปลาวาบ่สาว
ว่าปลามันตัวใหญ่เนาะ
ปลามันตัวใหญ่ไงแบบปอดมัน มันเก็บลมได้หลายอะนะ อยากโดนทักทีว่ะ
หึ
งัดแม่งเลยกึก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 เลย
ก็ดูเชือกดินี่นิดเดียวนี่ก็ไม่กล้าดึง
อืม
นี่พี่เส้นน้อย
ลงไปในรูเลยนะเนี่ยดูทรงเลยเนี่ย
จะได้ตักกระสอบหรือตักตักปลาครับ
ปลา ปลาเพิ่ม
อู้ป่าแล้วแต่ละตัวธรรมดาเนาะฟังคุณเนาะ
ฟังขึ้นขึ้นไลน์เลยฟัง
อืม ขยับไหม
วางขึ้นแล้ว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 
เอาโอเคขึ้นแล้วครับ ปลาครับผมสรุปเป็นปลานะครับโอ้โหปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ปลาก็บอกว่าปลาอย่างวะ
นี่ครับดูครับมันมุดจนเป็นครึ่งชั่วโมงได้เลยเนี่ย
นับตัวคน ตกปลาจังใดเนาะ
ดูครับดูไซส์ปลานะครับตอนน่าจะเหนื่อยน่าดูแล้ว
ผมน่ะเหนื่อยตอนเนี้ย
เออโอ้ตัวเท่านี้
นี่ละทำนี่ละ
เป็นโลไหม
เป็น
โอ้โหตัวใหญ่นะครับผมประมาณโลกว่านะครับ
อุ้ยอุ่นตับเลย
ดูครับผมเนี่ยครับผมสำเร็จโดยดีเราใจเย็นกว่ามันเยอะ
อุ่นนะ
<laughs> ดูครับผมใส่ปลาครับโลกว่าครับยกหน่อยจานดาว
ติดสวิง มันติดสวิง
ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
สี่แต้ม
สี่แต้มนี้เหรอ
สี่แต้ม
สี่แต้มครับสี่แต้มใหญ่ๆนะ
แต้มใหญ่
อยู่ที่ความอดทนแล้วตอนนี้ใครตกปลาหน้าร้อนเนี่ยแดดๆอย่างเงี้ย
อดทนตั้งนานแล้วจะเป็นอะไรไป
อืม กลับพร้อมกันนะพี่พงษ์ เย็น เชื่อกันเย็นๆนี่น่าจะกัดอีกไง เช้าเย็นแล้วว่าปลาเนี่ย ใสสวยครับดูดูขุดลงไปในดินขนาดนี้คิดดูอ่ะ มันจะอยู่ขนาดไหนครับดูตัวครับ นี่ตกด้วยหน้าดาวนะครับผม สุดยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณครับ